โอเคครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ G'CHANNEL นะครับผมแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Liliana นะครับในซีซั่น 20 นี้นะครับผมซึ่ง Liliana ก็ได้รับการปรับมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะแต่ว่าผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสหยิบ Liliana มาเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิว Liliana ไปในตัวแล้วก็สอนการเล่น Liliana ด้วยนะครับซึ่ง mage ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเป็นได้ทั้ง mage แล้วก็ fighter ไปในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มารู้จัก skill ของ Liliana กันสักนิดนึงนะครับในส่วนของ passive สำหรับ Liliana นะครับมันสามารถแปลงร่างได้2ร่างเนาะคือร่างหนึ่งเนี่ยเป็นคนร่างที่2เนี่ยเป็นหมาป่านะครับถ้ามันแปลงร่างเป็นหมาป่าเนี่ยมันจะได้รับเกราะนะครับแล้วก็ได้รับเกราะเวทด้วยนะฮะอีกทั้งยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ30 หน่วยนะฮะแล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทด้วยนะฮะสำหรับ skill หนึ่งของ Liliana นะครับจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผมแล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้า skill หนึ่งเนี่ยมันโจมตีโดนฮีโร่ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับผมการโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ 5% ของ HP สูงสุดของฮีโร่นะครับสำหรับ skill 2ของ Liliana เนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับแต่ว่า skill นี้เนี่ยจะ stun ศัตรูนะครับเป็นเวลา 1 วินาทีนะครับผมส่วน ultimate เนี่ยจะเป็นการแปลงร่างเป็นจิ้งจอกนะครับซึ่งเมื่อแปลงร่างแล้วเนี่ย cooldown ของ skill ที่ 1 กับ skill ที่2เนี่ยจะรี cooldown ทันทีนะครับแล้วก็สำหรับ skill 1ในร่างจิ้งจอกเนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับโดยการฟันเนี่ย3ครั้งนะส่วน skill 2ของ Liliana เนี่ยจะเป็นการกระโดดเข้าไปหาศัตรูนะครับผมซึ่งถ้าพุ่งผ่านฮีโร่เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ถ้ากดใช้ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะสร้างลูกบอลนะครับซึ่งไอ้ลูกบอลเนี่ยถ้ามันไปโดนฮีโร่ที่เราล็อกเป้าหมายเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเวทค่อนข้างแรงนะผมก็เปรียบเสมือน ultimate ในร่างจิ้งจอกนี้นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่า skill 3ของเราเนี่ยรี cooldown เสร็จเรากลับไปเป็นร่างคนเนี่ย skill 1กับ skill 2ของเราเนี่ยก็จะรี cooldown ทันทีนะครับผมก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลยนะซึ่งมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับ mage ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ poke ก็ได้นะครับ poke ก็คือการตอดเขานั่นเองนะครับเวลาเกิด fight เกิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเพื่อนตอดเขาไปนะครับผมสำหรับ mage ตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้เข้าไป fight ในวงนะครับเหมือนกับ fighter ตัวอื่นเนี่ยมันจะยืนไม่ได้นานนะครับเพราะว่ามันบางนะครับผมแต่ข้อดีของมันคือถ้า team fight เนี่ยขาด damage เราก็สามารถเปลี่ยนร่างไปเป็นจิ้งจอกเนี่ยเพื่อไป fight ช่วยเพื่อนได้นะครับผมหรือว่าเราจะตอดอยู่ภายนอกก็ได้นะฮะก็แล้วแต่เราเห็นสมควรเลยนะฮะว่าเราควรกระโดดเข้าไปช่วยเพื่อนดีหรือเปล่านะผมก็แล้วแต่เลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในร่างจิ้งจอกเนี่ย mage ตัวเนี้ยมันสามารถช่วยเพื่อนดันป้อมได้ด้วยนะผมซึ่งมันดันป้อมก็ค่อนข้างที่จะแรงแรงกว่า mage หลายๆตัวเลยนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะผมก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผม แล้วในจังหวะนี้นายช่างกล้ากันมากที่มาเอาในป้อมแล้วนายจะหนีไปไหนจะสานิด มาดิครับแล้วจังหวะนี้อุ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับอุ้ย เขาเป็นอมตะนะฮะแล้วจังหวะนี้โอ้โห รู้งี้นะเล่นตีไก่ดีกว่านะครับเราน่าจะได้เปรียบมากกว่านะฮะไม่น่ากระโดดเข้าไปหาเขาเลยนะตายเลยเมื่อกี้ โอเคแล้วในจังหวะนี้เหมือนลิงจะมาล้วงยอนอย่างนั้นหรำก็มาดิครับลิงแล้วนายจะหนีไปไหนแล้วจ๊ะโอ้โหสวยครับแพนด้าแล้วในจังหวะนี้นาตยานายจะหนีไปไหนมาเติมกันเลยเพื่อนมาเติมกันเลย
สวัสดีครับ
เรากระโดดเข้าไปอย่างนี้ก็หายไปครับผมแล้วซานิดนายจะหนีไปไหนละจ๊ะเฮ้ยเหลือหายะเหลือหายะจัดมันจัดมัน
พี่บอกตรงๆ ทางของพี่
โอเคเรากู้หน้าของเรามาได้แล้วนะครับผมหลังจากที่ตอนต้นเกมเนี่ยแจกไปค่อนข้างเยอะนะฮะ เหมือนคลิปจะดันป้อมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดันป้อมให้ดูนะครับผมเนี่ยครับ มันตีค่อนข้างแรงนะครับใช้ skill หนึ่งในร่างจิ้งจอกเนี่ยตีป้อมไปเลยนะผมซึ่งถ้าทีมขาด fighter เนี่ยเราก็สามารถช่วยเพื่อนดันป้อมแทน fighter ได้นะครับผมแล้วในจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นนายกล้าล้วงเพื่อนเราในป้อมเลยอย่างงานเราก็มาดิจ้าแล้วนายจะหนีไปไหนก็มาดิครับก็มาดิครับ แลกกันไปนะผม จังหวะนี้เหมือนเกมเราจะตามค่อนข้างเยอะนะฮะเหมือน Dark จะดันด้วยนะครับผมเราเล่นในป้อมไว้นะฮะโอ้ยป้อมนี้คงต้องปล่อยแล้วหรือเปล่าครับโอ้ยล่างเขาเข้ามาผมต้องไปช่วยล่างก่อนนะผมเฮ้ยแล้วซานิสหลบหลีกแบบดิจิตอลเกือบโดนซานิสสับตายนะเมื่อกี้ดีนะครับที่หลบหลีกแบบดิจิตอลออกมาซึ่งในจังหวะเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า skill ultimate ของมันเนี่ยสามารถใช้หลบหลีก skill ได้นะครับผมก็จะคล้ายๆ skill 2ของเฟนิกซ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์สำหรับการใช้ skill ultimate สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผม แล้วในจังหวะนี้เราต้องรีบเคลียร์ Dark แล้วเพื่อนอุ้ยเหมือนเพื่อนจะมีประเด็นเราต้องรีบไปเติมก็มาดิครับซานิสเมื่อกี้นายจะกระโดดฟันเราอย่างงาน แล้วฮายะนายจะหนีไปไหนโอ้โห เรามาช้าไปนิดนึงนะ แล้วในจังหวะนี้เลือดวอลขาดเหลือแค่นี้อย่างนั้นหรำก็มาดิเจ้าวอลขาดโอเค อุ้ยเราลิงแหลมเหรอลิงแหลมเหรออุ้ยลิงไม่ก่อเกิดครับลิงไม่ก่อเกิดแล้วลิงจะหนีไปไหน
2 นาฬิกาปัดขวายิงก็หวังผล
เฮ้ยลิงโอเคสวยครับเออร์รตอนนี้ฟาร์มเป็นเออร์รนะครับเออร์รเล่นค่อนข้างดีเลยนะแล้วในจังหวะนี้ฮายะนายจะหนีไปไหนอุ้ยแล้วลิงก็มาดิครับลิงเมื่อกี้นายทำเราเหรอนายจะหนีไปไหน ก็มาดิครับเราเห็นนะจ๊ะอุ้ย ก็มาดิครับลิง ไม่ใช่โคราน้องยามาซ่ากับเพื่อโอเคแล้วเหมือนจังหวะนี้โรมเราจะแทงให้แล้ววอขาดโอ้โหระวังวอขาดดีๆนะครับก็มาดิครับวอขาด ไม่ช่างตายอยากตายเย็นซะเหลือเกินโอเค Dark ตบมันได้สวยงามนะ โอเคแล้วเหมือนจังหวะนี้เว็บจะดันนะครับผมอุ้ยเหมือนยอนจะโดนลิงล้วงเราต้องมาช่วยยอนซะแล้วลิงก็มาดิจะโอ้โห skill เรา cooldown หมดนะครับจังหวะนี้ลอยป้อมไปลอยป้อมไปโป๊กไปอุ้ย ดีนะที่มีเกาะเกิดครับกระโดดออกมา เว็บก็ไม่ดันครับ จังหวะนี้อุ้ยย้อนระวังย้อนระวัง โอเคสวยครับย้อนจังหวะนี้ wave มาแล้วเขาหาย5เขาหาย5จบได้จบได้จบได้ wave เข้านะครับจังหวะนี้ผมไม่สนย้อนละผมกระโดดเข้าไปหลอยก่อนละโอเคเราเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของพวกเรา สวยงามจริงเลยเพื่อนๆขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เราผู้นี้นั่นเองนะครับผมขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเจอกันโอเคสำหรับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ kill 5ตาย5 assist 17นะครับผมสำหรับสกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับ 2 ของทีมนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะช่วยเพื่อนในการ fight มากกว่านะครับ assist ก็จะเยอะนะครับสำหรับ mage ตัวนี้เนี่ยเวลาผมเล่นนะผมก็จะช่วยทาง offlane เนี่ยดันเลนด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ตีป้อมค่อนข้างแรงอยู่นะตีป้อมใช้ได้อยู่นะแรงกว่า mage หลายๆตัว สำหรับเซต item ผมก็จะออกประมาณนี้นะครับสำหรับ mage ตัวนี้นะสำหรับกอเกิดนะครับใครจะออกเป็น Arctic Orb หรือว่าออกเป็นกอเกิดก็ได้นะผมก็แล้วแต่ใครจะถนัดยังไงนะฮะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าผมถนัดเป็นกอเกิดมากกว่านะผมกดใช้ Arctic Orb ไม่ทันไงประเด็นก็แล้วแต่เลยนะครับผมสำหรับในกรณีที่ทีมขาด fighter นะครับ mage ตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยดันป้อมได้นะอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูอีกคลิปนึงนะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันมาโอเคครับในส่วนของตานี้เนี่ยเพื่อนหยิบ mage มาซ้ำกับผมนะซึ่งผมเนี่ยหยิบ mage มาก่อนนะสำหรับตานี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะผมก็จะเล่นกึ่ง mage กึ่ง fighter นะครับก็มาเติมเลนกลางด้วยแล้วก็ช่วยเพื่อนดันในเลนของ offlane ด้วยนะผมแล้วในจังหวะนี้ผมก็มาเติมเลนล่างนะผมอุ้ยมาเจอวอลขาดอีกแล้วเราวอลขาดจะเอาในป้อมเหรอจะเอาในป้อมหรอมหิวหรอจ๊ะแล้วจังหวะนี้เหมือนฟาร์มเราจะมาครับเรานายจะหนีไปไหนเราจะตามมันไปตามมันไปอย่าให้มันหนี ไม่หนีด้วยโอ้โหสวยครับจังหวะนี้ไม่หนีด้วยก็มาดิครับวอลขาดแล้วนายจะสู้พวกเราได้อย่างนั้นหรอมเรามี2ตัวนะเจ้าวอลขาด มันสวยงามจริงๆโอเคครับแล้วในจังหวะนี้เราก็กลับมาเติมเลนของเราเหมือนเดิมครับแล้วเลือดเรามีครึ่งหลอดครับแล้ววอลขาดเปิด ulti มาอย่างนี้นายมั่นใจใช่ไหมวอลขาดก็มาดิจ้าเอ๊ะก็มาดิครับวอลขาดจะเอาในป้อมรอมจะเอาในป้อมรอมก็มาดิครับเฮ้ยดีนะที่เรากดใช้ ultimate ทันไม่งั้นแล้วก็เราจะตายได้นะครับในจังหวะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมไปรีเลือดแป๊บหนึ่งฮะ เลือดไม่มีละ แล้วในจังหวะนี้เราก็กลับมาเติมเลนของเราเหมือนเดิมนะผมคือเราเหมือนวอลคาร์จะดันอย่างงานเราฟาร์มเราซุ่มอยู่นะรอให้เขาเปิดประเด็น <laughs> เขาไม่กล้าเปิดครับ เขารู้ว่าเราเก่งแล้วก็มาดิเจ้าวอลคาร์นายรีบใช้ ulti อย่างนี้นายพลาดแล้วละจันมันจันมันชี้จันมันอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้เพื่อนตามมันไปตามมันไปจะหนีไปไหนแล้วเจ้าวอลคาร์โอเค แล้วเหมือน wave จะมาด้วยนะครับเราน่าจะได้ป้อมล่างเขาด้วยนะครับจังหวะนี้ โอเคเคลียร์ wave ไปครับ มาแล้วในจังหวะนี้เราก็มาดันเลนล่างนะครับผมโอเคลุมกัน3คนเลย โอเคครับเราได้ป้อมล่างเขาแล้วนะครับผม จังหวะนี้เรามาช่วยกลางสักนิดนึงครับเพราะว่า mage เราไปเติมบนนะครับผมแล้วในจังหวะนี้อุ้ยแพนด้าเฉียดดากไปนะครับเกือบโดนแพนด้าโดดทับเนี่ยแล้ววอลขาดนายแค้นเราเหรอละนายแค้นเราเหรออุ้ยมากันตั้ง3ตัว อีฝากไว้ก่อนนะวอลขาดคือป้อมผมก็ต้องการแล้วเขามา3ตัวผมก็กลัวเหมือนกันนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมโอเคแล้วในจังหวะนี้เราก็มาเติมเลนกลางกับเพื่อนๆนะครับผมเราต้องตีกลางเขาคืนให้ได้นะฮะจังหวะนี้เหมือนสริมจะปาหอกมาแต่เฉียดดากไปนะผมแล้วในจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะโดนเปิดประเด็นแล้วเราแพนด้าจะยังไงจะยังไงจะโอเคคือน้ำตาจีไหลได้คิวแล้วแล้วสริมเฮ้ยนายจะหนีไปไหนแล้วจะสริมได้แน่
นี่ขจัดไป 3 แล้วเหรอ
เหมือนเว็บจะมาแล้วนะครับผม เรารีบเคลียร์ wave ไปนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบดันป้อมนี้นะผมก่อนที่เขาจะเกิดนะก่อนที่วีราจะมาเติมนะครับเนี่ยครับมันดันป้อมไวอยู่นะผมว่า โอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนกลางจะมีประเด็น ก็มาดิครับก็มาดิเจ้าวอลขาดแล้ววอลขาดยังไงเทลถอยไปเทลโอเคเพื่อนระวังแพนด้าเพื่อนแล้วนายจะหนีไปไหนกันละจ๊ะ แล้วจะยังไง แล้วสลิมจะยังไงจะยังไง จะยังไงโอ้โหไม่ไหวฮะสลิมแรงเกินครับ แล้วในจังหวะนี้เหมือนกลางจะมีประเด็นเรารีบมาช่วยเทลโดยด่วนครับโอ้โหเราจะแก้แค้นให้นายเองตีเน่ หายไปดิเจ้าวอคาร์ดแล้วในจังหวะนี้จะยังไงแล้วนายจะหนีไปไหนวีราจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนแล้วอายะอย่างนั้นหรอ หายไปดิจ้าเขาหายไป5ตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาช่วยเพื่อนดันบนนะครับผม โอเคเราได้บนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะจบบ้านเขาได้หรือเปล่าครับโอ้ยเหมือนเขาจะเกิดกันละผมว่าถอยดีกว่านะครับ แล้วในจังหวะนี้เหมือนเขาจะมาร่างกันแล้ววอลขาดเปิด ulti แล้วอย่างงานเหรออุ้ยหลบ ulti วอลขาดนะครับผม เล่นในป้อมไว้เพื่อนเล่นในป้อมไว้ แล้วจังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะมาเติมกันหมดแล้ว แล้วเหมือนแก๊กอุ้ยเปิด ulti สวยครับแล้วจังหวะนี้ก็มาดิจ้าวอลขาดก็มาดิจ้านายไม่มี ulti แล้วแล้วอาญาจะยังไง จังหวะนี้จะหนีไปไหนจะอาญาตีนี้ยัดหน้าเข้าไป โอเคเขาหายไป4แล้วนะครับเหมือนแพนด้าจะดันบนนะเดี๋ยวผมกลับบ้านไปดูบนก่อนนะครับผม แล้วเหมือนแพนด้าน่าจะกลับไปกันบ้านแล้วนะฮะ โอเคเหมือนแพนด้าจะไม่ดันบนนะครับผมเดี๋ยวผมรีบไปเติมเพื่อนนะฮะแล้วในจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะบวกกับแพนด้าแล้ว สวยครับเพื่อน 1-3 นายจะสู้พวกเราได้ยังไงเราเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะครั้งนี้เป็นของพวกเรา ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ชีนั่นเองนะครับผมขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเจอกัน โอเคครับสำหรับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ Q4 ตาย2 assist 11 ไปนะครับผมสำหรับสกอร์โดยรวมตอนนี้ก็อยู่เป็นอันดับ 5 ของทีมเลยนะครับก็สกอร์โดยรวมก็อาจจะน้อยหน่อยนะสำหรับตานี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในตานี้เนี่ยผมได้เล่นในตำแหน่ง mage นะครับแต่ว่าคริซี่เนี่ยเขากด mage มาซ้ำนะผมก็ต้องเล่นในตำแหน่ง offlane ด้วยนะก็คือกึ่ง mage กึ่ง offlane นั่นเองนะฮะดีนะที่กด mage ตัวนี้มานะผมเพราะว่ามันสามารถช่วยดันเลนแทน offlane ได้นะผมซึ่งตานี้เนี่ยผมก็จะเข้า fight น้อยหน่อยนะครับผมก็ไปช่วยเพื่อนดันเลนมากกว่านะครับสำหรับตานี้มันก็เลยทำให้สกอร์โดยรวมของผมเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่าเพื่อนนะเพราะว่าผมอาจจะเข้า fight น้อยไงก็เน้นดันเลนเป็นหลักนะครับสำหรับตานี้นะฮะไม่งั้นเนี่ยฟาร์มจะเหนื่อยนะครับโอเคสำหรับเซต item ตานี้ผมก็ยังคงออกเหมือนเดิมอยู่นะครับผมสำหรับตาไหนเนี่ยที่ทีมขาดตำแหน่ง fighter นะครับแล้วเราหยิบ mage ตัวนี้มาเนี่ยเราก็สามารถใช้ mage ตัวนี้เนี่ยช่วยเพื่อนดันป้อมได้นะครับผมก็ หยิบมาเล่นให้ดูแล้วนะครับผมก็บังเอิญพอดีนะครับไม่ได้ตั้งใจหยิบมานะฮะก็ได้โอกาสที่จะ present ในตัว mage ตัวนี้นะครับว่ามันสามารถช่วยทีมเนี่ยในการดันเลนแทน fighter ได้อะไรอย่างนี้นะแต่ก็ถ้าจะให้ดีนะก็เป็น fighter ดันเลนเหมือนเดิมอ่ะดีละ <laughs> เพราะว่ามันสามารถดันเลนได้ไวกว่าไงโอเคเรามาตัดเข้าท้ายคลิปกันดีกว่านะครับไปกันมา โอเคครับเราก็มาถึงท้ายคลิปกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Liliana นะครับผมในซีซั่น 20 นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า mage ตัวนี้เนี่ยประโยชน์เยอะมากนะครับเล่นได้ทั้ง mage แล้วก็ fighter นะครับผมถ้าเราจะหยิบไปเล่นในตำแหน่ง fighter เนี่ยขอเตือนไว้ก่อนนะว่า mage ตัวนี้เนี่ยมันบางนะครับมันไม่ได้หนาเหมือน fighter นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ mage ตัวนี้เนี่ยมันสามารถช่วยเพื่อนในการ fight ไม่ว่าเราจะช่วยเพื่อนตอดเขานะครับหรือว่าเราจะกระโดดเข้าไป fight ก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันบางนะครับสำหรับ mage ตัวนี้นะฮะโอเคสำหรับ mage ตัวนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้เล่นช่ำชองสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอหยิบนำมาเล่นแบบจริงจังแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงประโยชน์ของมันก็อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคสำหรับ Liliana ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงณจุดๆนี้ก็กราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน Go to 1,000 Subscribe ไปกันแล้วเจอกันนะจ๊ะ